ก่อนอื่นขอขอบพระคุณเจ้าของลายมือที่ให้มาเป็นวิทยาทาน ขอให้ท่านประสบผลสำเร็จมีสุขภาพแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ขออนุญาตวิเคราะห์ลายมือท่านนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ เส้นชีวิตนะคะ มาถึงโคนมือนะคะแสดงว่ามีชีวิตมีความสุขชีวิตยืนยาว สมองติดกับเส้นชีวิตเป็นคนที่รับฟังเหตุผล เชื่อฟังรับฟัง และเส้นสมองเนี้ยมาตกที่ปลายมาอยู่ที่เนินจันทร์ เป็นคนที่จินตนาการสูงนะคะเป็นคนที่มีโปรเจกต์มีการคิดสิ่งต่างๆนะเส้นใจเป็นรอยเกาะนะคะ แสดงว่าให้เห็นถึงสุขภาพอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ปลายเส้นมาถึงเนินพระหัตถ์เป็นคนที่มีศีลมีธรรม แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนดี เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะคะ แต่ให้ระวังสุขภาพเรื่องภูมิแพ้นะคะ เพราะเส้นใจเป็นเกาะค่ะ แล้วก็มาดูตรงเส้นชีวิตก็จะมีเส้นลาภค่ะ แสดงว่ามีโชคมีลาภ แล้วก็มีไฝแดงนะคะ แสดงว่าจะประมูลแข่งขันอะไรก็ชนะนะคะ ประมูลแข่งขันหรือลงทุนอะไรที่มีการประมูลก็จะชนะ แต่ว่ามีเส้นนี่ค่ะ เป็นเกาะค่ะ ก็จะมีอุปสรรคนะคะ มีศัตรูที่ขัดขวางนะคะ ระวังเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยม ที่ไม่ซื่อค่ะ มาดูเส้นตรงเนินต่างๆนะคะ มาดูที่เนินพระหัตถ์ค่ะ ที่เนินพระหัตถ์ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีสินทรัพย์ มีบ้านและที่ดินเป็นของตนเองนะคะ แล้วก็ดูที่เนินเนปจูน ใกล้ๆเนินเนปจูนนะคะก็เป็นมีเส้นหลักทรัพย์นะคะ มีเส้นหลักทรัพย์ เส้นวาสนาเป็นเส้นบางเนาะ มาจากเนินจันทร์ ค่ะมาอย่างนี้ เป็นเพศตรงข้ามช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลือนะคะและ มีเส้น อุปสรรคผ่าน ค่ะก็ มีปัญหาในการทำงานต่างๆในการงานก็จะมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ ก็ให้ระวังเวลาทำ ธุรกิจใดๆนะคะก็ดูให้ดี เส้นการเงินค่ะ เส้นการเงินแสดงว่ามีรายได้มาหลายช่องทางนะคะ แต่ก็มีเส้นอุปสรรคผ่านอีกนะคะ การเงิน ก็ดูเรื่องดูแลการเงินดูแลเรื่องการใช้สอยของตัวเองนะคะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะได้มากใช้มากนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ เส้นวาสนา เป็นเส้นบางเนาะ มาจากเนินจันทร์ ค่ะมาอย่างนี้ เป็นเพศตรงข้ามช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลือนะคะและ มีเส้น อุปสรรคผ่าน ค่ะก็ มีปัญหาในการทำงานต่างๆในการงานก็จะมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ ก็ให้ระวังเวลาทำ ธุรกิจใดๆนะคะก็ดูให้ดี เส้นการเงินค่ะ เส้นการเงินแสดงว่ามีรายได้มาหลายช่องทางนะคะ แต่ก็มีเส้นอุปสรรคผ่านอีกนะคะ การเงิน ก็ดูเรื่องดูแลการเงินดูแลเรื่องการใช้สอยของตัวเองนะคะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะได้มากใช้มากนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ มีเส้นอุปถัมภ์ ทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือ ถ้าถึง ยามคับขันก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะมีคนอุปถัมภ์มีตรงกลางฝ่ามือก็จะมีกากบาทนะคะจะแคล้วคลาดพยันอันตรายจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ในหัวแม่มือเนี่ยก็เป็นดวงตาสวรรค์นะคะฝันจริงฝันแม่นล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วก็มีเส้นการเดินทางนะคะเดินทาง มีเส้นมันนี่ ไลน์เงินทองไหลเข้ามานะคะไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เส้นใจ ลงมาทางนี้นะคะ เส้นใจลงมาเนี่ยก็เป็นคนที่ มีการผิดหวัง นะคะผิดหวังเรื่องความรักด้านขวามือนะคะ เริ่มจากเส้น ชีวิต ยาวเลยค่ะยาวลงมาค่ะ มีหลักทรัพย์นะคะมีเส้นสินทรัพย์แล้วก็เป็นคนที่สุขภาพนะคะ แรกๆ มีเกาะตรงนี้นะคะ ในช่วงหนึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็เส้น ที่บอกเส้นสมองโทษทีค่ะเส้นหัวใจอ่ะเป็นเกาะอ่ะเป็นเกาะนิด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  ก็ให้ ระมัดระวัง เรื่องสุขภาพเรื่องภูมิแพ้ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีเส้น สมอง ไม่ติดกับเส้นชีวิต ก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูงค่อนข้างจะดื้อรั้นสักหน่อยนะคะ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีตัดสินใจได้ด้วยตนเองเพราะเส้นสมองแยกเป็นสองทางนะคะและ มี เส้นวาสนาค่ะ เส้นวาสนาเกิดจากที่ราบ ก็เป็นคนที่ทำงานอะไรก็ใช้ตัวเองนะทำด้วยตัวตนเอง และ ตรงหลักทรัพย์ของเรานะฮะ เป็นรูป ดาวเป็นรูปดาว อันนี้ให้ระวังเรื่อง โรคกระดูกของตัวเองไม่โรคกระดูกก็กระเพาะลำไส้นะคะ ให้ดูแลด้วยว่าอาจจะท้องผูกหรืออะไรสักอย่างนะคะแล้วก็เส้นใจเนี่ย ก็จะมีเส้นแยก เป็นตัว V นะคะก็เป็นคนที่คิดถึงเรื่องการสร้างฐานะให้กับ ครอบครัวนะคะแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาเป็นรูป V ให้เอาแก้ว ปากกว้างนะแก้วไหวปากกว้างใส่เหรียญ 2-3 เหรียญบูชาหน้าหิ้งพระเงินทองจะไหลเข้ามานะคะ แล้วก็ เนินพระรหัสค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีหลักทรัพย์ มีหลักทรัพย์มีบ้านช่องเป็นของตัวเองแล้วข้างล่างตรงเนินเนปจูนก็มีเส้นหลักทรัพย์นะคะแล้วก็เป็น เนินเนปจูนก็เป็น รูปสามเหลี่ยมก็อาจจะได้ ทรัพย์มาโดยที่ไม่คาดฝันมาแบบไม่คาดฝันมาแบบฟุกๆนะคะ และมีเส้น เดินทางค่ะ เส้นเดินทาง แล้วก็มีเส้น อันนี้ก็เป็นเส้นวาสนาจากเนินจันทร์มานะคะ ดังนั้น มีเส้นเดินทางผ่านเส้น วาสนาที่มาจากจันทร์วาสนาจากจันทร์ก็คือมีเพศตรงกันข้ามช่วยเหลือ อุปถัมภ์แล้วก็เส้นเดินทางพาดเป็นรูปกากบาท เพราะฉะนั้นการที่จะเดินทางไกลๆไปไหนก็ให้ระมัดระวัง อุบัติเหตุเนาะ ระมัดระวังการลื่นไถลการที่ถ้าไปทางน้ำก็อาจจะเป็นตะคริวอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ส่วน ตรงนี้ค่ะโอ้เป็นคนที่ มีดอกจันตรงนี้เป็นมีเกียรติยศชื่อเสียงมั่งคั่งการเงินดีนะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเพราะมีสตาร์อยู่บน เนินอาทิตย์นะคะ และก็มี เส้นพุธค่ะสามารถทำธุรกิจได้สามารถทำธุรกิจ แล้วก็การเจรจา ธุรกิจประสบผลสำเร็จนะคะ แต่ว่าเส้นพุธข้างล่างที่มี มันแหว่งแหว่งเนี่ยก็ดูแลสุขภาพบ่งบอกถึงสุขภาพไม่ค่อยดีของตัวเองนะคะแล้วก็มีเส้นมันนี่ลาย มันนี่ลายเงินทองไหลเข้ามาตลอดเวลา นะลูกพึ่งได้ค่ะ ลูกพึ่งได้นะเนี่ยเส้นลูกพึ่งได้ เส้นบุตรพึ่งได้สามารถพึ่งบุตรได้แล้วก็ตัวเองก็ มีดวงตาสวรรค์อยู่ตรงนี้นะคะเป็นคนฝันแม่นเป็นคนรู้เหตุการณ์อะไรล่วงหน้า แล้วก็มี กากบาทกลางฝ่ามือนะคะก็เป็นสิ่งที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีเทวดาคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ยามคับขันท่านก็จะมาช่วยเหลือนะคะแล้วก็มีเส้นนะคะเส้นอุปถัมภ์ เส้นอังคารนะคะ มีเส้นอุปถัมภ์อยู่ในฝ่ามือนะคะและก็ในปีนี้ ในอายุปีนี้ปัจจุบันนี้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ ค่ะให้ดูแล คนในครอบครัวด้วยนะคะบางครั้งดูแลคนในครอบครัวว่าเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยไหมนะคะเพราะว่ามี มีเส้นตรงนี้นะ ค่ะ ให้ดูแลด้วยในอายุปีนี้นะคะ แล้วก็อายุปีนี้ก็ เรื่อง ตรงนี้นะคะ เรื่องการเงิน กับเรื่องการงาน ให้พึงระมัดระวังเรื่องการเงินและการงานด้วย คือมันมีได้แต่ก็ต้องมีเรื่องที่จะทำให้เราเสียเงินเสียทองออกไป ก็ดูให้ดีระมัดระวังให้รอบคอบนะคะ แล้วก็เส้น หนี้สินก็ยังอยู่นะคะ ค่ะ หนี้สินก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงบนฝ่ามือ มีทั้งโชคลาภ มีทั้งเส้นลาภ แล้วก็เส้นหนี้สินด้วยนะคะ ค่ะ เนินเนปจูน มีรูปสามเหลี่ยม เป็นคนที่ใฝ่ธรรมะนะคะ มีศีลมีธรรม อาจจะได้โชคลาภแบบฟุกๆนะคะ เพราะว่าเนินเนปจูนเป็นรูปสามเหลี่ยม ได้ มีสิทธิ์ได้รับมรดก มีรูปตรีนะคะ มีรูปตรีอยู่บน เนิน อาทิตย์ หมายถึงความสำเร็จในงานของชีวิต มีอำนาจ มีวาสนา มีงานหลายด้านนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Coach Master NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ